เปิดที่มาความเซ็กซี่เผ็ดร้อนทะลุไอจีแต่งานเนี้ยแฟนคลับโรคจิตตามส่งรูปของลับให้อีกว้ายตายแล้ว พูดเลยว่าตอนเนี้ยหุ่นเป๊ะหน้าปังแบบสุดๆ จนหนุ่มๆรุมจีบเพียบ ยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ชอบบริหารเสน่ห์จากคุณกระแตอาร์สยาม
แซ่บมาก
ต้องบอกว่าตัวจริงนี่แซ่บไม่แพ้ในรูปเลย
จร
ขอบคุณ
นะคะ
ิง
ครับขอบคุณครับ
เว้ยแล้วเวลาที่เราลงคลิปลงรูปแบบเนี้ย
ก็
พวกโรคจิต
จิตจิตเยอะๆก็จะเป็นเหมือนส่งรูปลับแบบ
โอ้โห
ชอบใช่ไหมคะ
โอ้โห
หรือยังไง
เขาส่งมาทางไหนอะคะ direct
ค่ะไดเรกค่ะ ทีมงานน้องผู้จัดการจะ สแกนอยู่ใช่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมาอีกแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าบางทีแต่ไม่ค่อยได้เข้าไปค่ะ
สกรีนให้ก่อนใช่ไหมคะ หรอ
แต่ว่าจะเจอเยอะเหมือนกันค่ะ
สมมติว่าไปเกิดเจอพวกโรคจิตแบบบุกเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่แข้งขวาดีดเลยค่ะ
โอ้โห
ล้อเล่นละ
พี่ย่าหนูว่าเขาไม่น่าจะกลัวอยู่แล้วนะโอ้โหหมัดเขาแต่ละหมัดเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวกันให้ดีนะใครจะเข้ามาต้องคิดแล้วคิดอีก
ค่ะใช่
แล้วตอนนี้มีหนุ่มมาจีบกี่คนนะเนี่ย
โอ้ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ คือเราเป็นคนคุยส้นุกนะ
โอ
คือแบบเหมือนบางคนอยากจีบเราจะชวนเราไปทานข้าวอย่างเงี้ย แต่เราก็จะมีแบบว่าน้องสาวมีแม่ไป
อือหือ
เราก็จะบอกว่า แล้วเขาก็จะบอกทำไมไม่มาคนเดียวบ้างโตขนาดนี้ไปคนเดียวก็ได้หนูบอกอ๋อไม่ได้ค่ะ
อืม
ต้องมีน้องไปเพราะว่าเขาเดี๋ยวหนูจะปั้มพี่
โอ้
<laughs> แกล้งเล่นไง คุยเป็นคนคุยตลกอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้มีคนที่แบบเข้าตาที่แบบเฮ้ยคนนี้แหละน่าจะใช่มีบ้างไหม
คุยสนุกได้เป็นพี่เป็นน้อง แต่รู้ว่ามาจีบแหละ
อืม
รู้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ใช่อะไรเงี้ย
ค่ะ ดูไปก่อน
คือตอนนี้ยังไม่มีใกล้เคียงเลยที่จะพอเป็นแฟนเราได้ยังไม่มี
ดู มีที่คุยนานมากแล้วค่ะ ก็เรารู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้พร้อม
อยากให้มั่นใจกว่านี้อย่าง
อื
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี้ปะคะ
ม
ถือว่าเป็นผู้หญิงเจ้าชู้ได้ไหม
เจ้าชู้เหมือนป๊าป๊าเลยค่ะ
เหรอ
เจ้าชู้ในที่นี้
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบอร์ไหน
แล้วมีใครมาจีบก็คุยหมดเลยทีนี้
ความเจ้าชู้ของเราเป็นเหตุอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเคยนัดเจอกัน3คนในที่เดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
คุยกันนะคะ แล้วก็ ให้3คนเนี้ยค่ะมาเจอกระแตก็คือนัดทานข้าวในร้านเดียวกัน
แล้วนั่งคนละโต๊ะอย่างเงี้ยเหรอคะ
มัน ใช่ค่ะใช่คือมันเสียเวลาไงเรานัดหลายวันมันเสียเวลาเรานัดวันเดียวดีกว่า
แล้วยังไงแล้วเขาเห็นกันไหมอะ
มันเสียคิวคอนเสิร์ตพี่แต่ว่ามีคุณแม่มีน้องสาวมีเพื่อนนั่งคนละโต๊ะเลยนั่งกับคนนี้คนนี้คนนี้แล้วก็อุ้ยวันนี้นัดเพื่อนมา meeting กันเดี๋ยวก็คุยกับโต๊ะนี้เสร็จก็ไปอีกโต๊ะหนึ่งเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าเราไปคุยกับเพื่อน
อูตา
แต่เขารู้แล้วล่ะวันนี้ใช่ไหม
เพื่อน รู้แล้วค่ะ <laughs> กลายเป็นเรื่องตลกตอนนั้นนะคะแต่พอย้อนกลับไปว่าไม่ดีมันบาปเนี่ยโกหกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เริ่มไม่สนุกค่ะเมื่อก่อนนะคะตอนนี้โตแล้ว
บริหารเสน่ห์เก่งอ่ะแล้วในเรื่องแบบการดูแลเสน่ห์ตัวเองทำยังไงคะ
คุยเก่ง ใครจะมองเราไม่สวยไม่เป็นไรเราต้องสวยจากข้างในเราต้องมั่นใจว่าฉันสวย
อือฮึ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้กำลังใจตัวเองอย่างแรกบริหารง่ายๆก็คืออ่ะ รูปรสกลิ่นต้องมีตัวหอมเนี่ยค่ะมีเสน่ห์นะคะ
อืมชอบน้ำหอมแล้วตอนนี้ไปไงมาไงมาติดใจน้ำหอมมาดามฟินคะ
ใช่ค่ะหนู จริงๆรู้จักกันมาได้นานมากแล้วค่ะ 4-5 ปีแล้วค่ะสมัยแบบแรกๆของมาดามฟินเลยแล้วแต่ก็เป็นลูกค้าจริงใช้จริงพอดีรู้จักกับ
อืม ค่ะ
กล้วยอาสยามเป็นค่ายเดียวกันแล้วกล้วยเนี่ยเขาสนิทกับพี่สาย
ค่ะ อ
ค่ะ
เขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยแต่เนี่ยพี่ทำน้ำหอมกลิ่นหอมจริงๆ
ืม อือหือ
แล้วก็กลิ่นเขาติดทนค่ะก็ดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
อันนี้คือขวดสีฟ้านี่ก็จะเป็นแบบสาวๆวัยรุ่นหน่อยแบบว่าแบบแตกสาวหอมแล้วสดชื่นเป็นกลิ่นที่แบบว่าแบบออกเท่ๆสีฟ้าๆจะสดชื่นแล้วก็สีส้มก็จะได้กลิ่นเหมือนประมาณเหมือนอาบน้ำใหม่อะสะอาดสดชื่นเหมือน
ค่ะ อื
อือ
กัน
ม
หือ
ใช่ค่ะเวลาแต่ใช้คือจะบอกว่ากลิ่นของแต่ละคนมีเหงื่อที่เขาเรียกฟีโรโมนมันไม่เหมือนกันนะคะใช้น้ำหอม
ค่ะเหงื่อแต่ละคนก็มีกลิ่นตัวเอง
ใช่พอขวดเนี้ยฉีดตัวเองก็จะเป็นกลิ่นของตัวเองที่ไม่เหมือนกับน้ำหอมทั่วไปใช่
ค่ะ สามกลิ่น mix ไป mix มาได้เป็นเจ็ดกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าน้ำหอมทั่วไปอะถ้าเกิดว่าเราฉีดกลิ่นหนึ่งแล้วไปฉีดอีกกลิ่นหนึ่งทับมันตีกันบางทีเวียนหัวแต่ของ
ใช่ หอม
อืม
มาดามฟินเนี่ยสามารถรวมกันได้หมดเลย
ใช่แล้วกลิ่นสีแดงคือเซ็กซี่มากนี่ใส่ชุดแดงมาเพื่อสีแดงเลยนะคะ
นะคะ สีแดง Fin in Love
เนี่ยต้องบอกว่าใช้จริงจนได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช
ใช่ค่ะก็
นะ
่
แบบดีใจมากโชคดีคือเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์กับสินค้าที่เราใช้จริงๆไงคะ
อือหือ
ค่ะ
ค่ะไม่ใช่แบบเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบบไม่ได้ใช้จริงค่ะ
แล้ววันไปถ่ายพรีเซนเตอร์ล่ะถ่ายกับน้องจ้าเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยสนุกมาก สนุกมาก
อ่าฮะ
ค่ะ
น้องจ้าก็แบบโอ้โหมีเขินพี่แต่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีกอดกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ แต่ดูภาพแบบเซ็กซี่มากเลย
อ๋อ
ใช่แต่สนุกมากเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนได้หอมไปทั่วกันนะคะคนน่ารักบางทีมันไม่ต้องคมไม่ต้องเข้มก็ได้แต่ขอให้น่ารักแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนดีแล้วที่สำคัญอีกอันนึงคือทำบุญ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ โสด
ไม่โสดโสดก่อนค่ะ
ตอนนี้โสดค่ะโสดจริงๆนะคะใครอยากเป็นผู้หญิงแบบมีเสน่ห์แบบกระแตนะคะอย่าลืมมาดามฟินนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณกระแตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ